โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมา สอนทำดุมย่อใส่สายไม้นะครับทุกคน มา ดูวิธีกันเลยนะครับ อันดับแรกก็ นี่นะครับ ปั้นอีพ็อกซี่นะครับทุกคน ปั้นอีพ็อกซี่นะครับ อีพ็อกซี่ตามแบบในรูปที่ขึ้นให้เลยนะ แล้วก็ปั้นปั้นไปปั้นมานะครับ แล้วก็หาน็อตนะครับน็อตมาใส่ นี่น็อตแบบนี้ อันนี้ผมตัดหัวมันออกนะนี่ รถก็สภาพเน่าๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ แต่แล้วก็รอมันแห้งนะครับ ผมทิ้งไว้1 คืนนะ อันนี้ แล้วก็ลองไปขี่160ก็ไม่หลุดนะครับ นะอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ใส่ตัวเดียวนะก็ได้นะครับ2 ตัวก็ได้ใครอยากใส่ ดุมย่ออ้นคลินิกนะครับ วิธีการใส่ก็ นี่นะครับ ตรงนี้ ลองแหวน2 ตัวนะใครจะลองตัวเดียวก็ได้ เพื่อไม่ให้ ดุมอันตัว อะไรล่ะกระปุกวัดไม้มันโดนดุมย่อนะ ลองแหวนตรงนี้นะทุกคน2 ตัวหรือตัวหนึ่งก็ได้ มาดูวิธีการใส่เลยนะครับ เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อน โอเคนะครับทำมือเดียวก็จะ ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ นี่นะ กระปุกต้องเป็นกระปุกไม้เวฟ110เท่านั้นนะครับ นี่หรือกระปุกไม้แบบนี้นะครับ นี่ ก็ใส่ไปเลยนะครับ นี่นะ ได้แบบนี้ก็ ถ้า110ก็จะ ตรงเป๊ะพอดีเลยนะครับ ถ้า125มันก็ ถ้า110ใส่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องลองแหวน125ช่วงหน้ามันกว้างกว่า110นะครับ ผมเดานะ ก็ ซื้อแหวนมาลองนะครับ แหวนแบบนี้ก็ได้นะ หรือใครมีบูทนะครับ บูทแบบนี้ ก็ตัดเอาแค่ตัวนี้ก็ได้นะครับ ให้มันเหลือประมาณนี้นะ แล้วก็ใส่ได้เลย แต่ผม จะลองแหวนเอานะครับทุกคน ดูวิธีของเรากันนะครับ ใส่ไปเลยนะครับแหวน แล้วขอตัดไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ ใส่แหวนแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ หมุนกัน มาดูไมค์ ขึ้นอยู่นะครับ เดี๋ยวหมุนแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปขันน็อตกันนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ใส่เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ประมาณนี้ล้อก็ไม่ลื่นนะครับทุกคนนี่ ไม่ลื่นเท่าไหร่หรอก ไม่ลื่นเลยแหละนี่นะกระปุกไหม ตัวล็อกก็ไม่มีนะครับ มันไม่หลุดหรอก นี่ไม่ต้องล็อกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ